เคล็ดลับนะครับสู่ความสำเร็จข้อที่หนึ่งนะครับเฮ้ยมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ผมว่ามันโอเคนะครับ เล่าเรื่องนะครับวิสัยทัศน์ของคุณให้คนอื่นฟังนะครับอ่ะทำไมเป็นแบบนั้นมาดูนะครับการเล่าเรื่องนะครับวิสัยทัศน์ของคุณให้คนอื่นฟังนะครับจะช่วยนะครับเพิ่มความมุ่งมั่นนะครับของคุณต่อวิสัยทัศน์นั้นๆนะครับเมื่อคุณบอกคนอื่นถึงสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตคุณจะรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องทำแบบนั้นให้ได้นะครับบอกไปแล้วอ่ะจะไม่ทำได้ยังไงเออเออมันมันเป็นจิตวิทยาที่โอเคนะครับอ่ะเอาไปหนึ่งข้อก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูปกเล่มนี้กันนะครับ ปฏิวัติความสำเร็จ สิบสอง สัปดาห์สร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จมากขึ้นใน สิบสอง สัปดาห์มากกว่าคนอื่นๆทำได้ใน สิบสอง เดือนนะครับ คนอื่น สิบสอง เดือนเราเก่งกว่าเรา สิบสอง สัปดาห์นะครับอ่ะก็เป็นเนื้อหาประมาณนี้ครับหนึ่งคอลัมน์อ่านง่ายแบบนี้เลยครับ